สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และคุณ
ยิบค่ะ
ก็ครับผมก็วันนี้อยู่ที่ Pixelmon Single Player ครับ ก็เราเล่นแบบ Open to LAN นะครับผม อ่ามากันเลยปะ
ไปไหนอะ
โอ้โห lag ปิด shader แป๊บ <laughs> โอเค ก็อ่า lag เนื่องจากอ่าปลูกเอพิคอนเยอะมากเลยครับตอนนี้
จะปลูกทำไมเยอะแยะ
ฮะ ก็ทำบอลไง ตอนนี้ไม่มีบอลสักลูกไง
ไม่หนูเข้าใจพี่แล้วพี่จะไปหาเหล็กจากไหนเยอะแยะเรา
อ่า เดี๋ยวจะไป drop จากคอยกันแล้วกันนะครับ
คอยคอยอะไร
อ่าหรือจาก Pokemon ที่ชื่อว่าคอยครับ
คอยเฉยเหรอ
หรือว่าจะขุดเอาก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูขุดดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวหนูขุดเอา
อ่า เหล็กหนึ่งก้อนเท่ากับ อ่า เหล็กหนึ่งก้อนเท่ากับอะไรวะ
อะไรเหรอ
เท่ากับบอลหนึ่งลูก เออ นั่นแหละครับ
โอเค แล้วนี่จะไม่สร้างอะไรใช่ไหม
ฮะ
จะไม่สร้างอะไรใช่ไหม
ยังไม่สร้างอะไรเลย
โอ้ย
พี่ว่าจะเผาไอ้นี่ก่อนอะ
แล้ว
เผาไอ้แอปพิคอนให้หมดก่อน เสร็จแล้วให้กลายเป็นฝา เสร็จแล้วค่อยไปหาเหล็กอีกทีนึง
อือฮะ จะว่าไปที่ทุบล่ะไม่มีเหรออ๋อยังไม่มีเหล็ก
ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีเหล็ก
เอ๊ะ
จะ จะดิกลงเหมืองเลยใช่ไหม
ไหนบอกไม่มีเหล็กมีต้องสิบเอ็ดอันตกเนี่ย
อ่ามีอยู่ มีอยู่ มีนิดมีหน่อยไง
อันนี้เผากระจกอยู่เหรอ
ฮะ
อย่าลงเองอย่าลงเอง ในเหมืองอยู่นี่เหรอโอเค
เหมืองอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออลืมเอาไฟไป โอ้ย
โอเคครับ มา มา
อ้ายโดนท้าสู้
<laughs> ขอสลับ อ่า ไอ Pokemon ของน้องกิฟต์ครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม
เหมือนเดิมครบ
เยอะแยะเลยครับ อันนี้เหล็ก
เก็บ ปลายแท็บ
อันนี้ถ่านครับผม ถ่านไม้
มันอยู่เหมือนเดิมนะ
อ่า นี่คือไม้ครับ
คิดว่าน่าจะเหมือนเดิมอะถ้าดูในคอมแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมนะ
อืม
เย
น้องกิฟต์เอาไฟใช่ไหม
่ ฮะ
เอาไปเลยกองหนึ่ง อ่า เอาชิบหายละ
อ่ะเอ๊ะ
ไฟอ่า
อุ้ย
เอาน้องกิฟต์เอาไปเลย ไฟ เดี๋ยวพี่ไปตัดไม้แป๊บ
เย่
อาหารก็มีนี่อยู่นะ อ่า มันฝรั่งครับ เอาไปเผาได้
ไม่ค่อยเชื่อใจพี่ Saiber เท่าไหร่
หืม เสียใจอะไรหรอ
ตอนแรกไม่เชื่อใจอะตอนแรกของเต็มเลย
พี่มีของเต็มตั้งนานแล้ว โอ้ น้องกิ๊ฟไม่เชื่อใจพี่เองพี่เป็น
โอ้ ลงมาเจอทองเลยฮะ
คนซื่อสัตย์ครับผม นอนฉันก็ยังนอนคนเดียวเลยครับ ฉันก็ยังตัวคนเดียว
จ้าจ้าจ้า
ฉันบางคนจะรักเดียวอย่างชีวิต
ลงมาเจอทองเลยอ่ะ
อ๋อครับ ขุดทองครับ
เฮ้ยอย่าไปพูดงั้นดิ
นะ ก็ขุดทอง
เฮ้ยแต่
ก็ขุดทองมันผิดอะไรเหรอ
ไม่ผิดเลย
อ่าครับผม เราครับเป็นอาฝาอันต้าบอลก่อนครับ นี่ครับสุดยอดเลย ได้ได้มาแล้วหนึ่งกองสำหรับฝาอันต้าบอลครับ
อันนี้มันอลูมิเนียมหรือเหล็กวะ
สองกอง สังกะสี จบ
อ๋อ อ๋ออลูมิเนียมนะคะ
อ่า โอเค ฝาบอลเพียบเลยครับ
ตอนแรกกะจะเอาพี่ขวัญมาด้วยแต่พี่ขวัญบอกร้อนไม่น่าไหวก็เลยอด
อ่าครับ อากาศร้อนมันทำให้คนขี้เกียจครับ
มีแต่อากาศหนาวไม่ใช่เหรอ
ร้อนร้อน
ร้อนด้วย
อ่า เดี๋ยวผมก็จะเอาลาวามาเผาไอ้นี่กันก่อนเลยครับ
โหเหล็กตั้งเยอะทำไมเอ้ยไม่ใช่อลูมิเนียม
หนึ่งสอง
อลูมิเนียมทำอะไรได้บ้างนะ
สามสี่ ห้า ฮะ
อลูมิเนียมทำอะไรได้บ้าง
อลูมิเนียมเหรอ
อือฮึ
อลูมิเนียมเอามาทำฝาบอลได้
ได้เหรอ
ใช่ครับ แล้วมาครับ ของที่จำเป็นได้ เช่น อ่า พี ซี เครื่องฮิวอะไรพวกเนี้ย เครื่องฮิวพี่ยังไม่มีเลยนะ บอกก่อน
อัลกรรม
เพราะมันมันบั๊กกลายเป็นไอ้ที่ดอกไม้นั่นแล้วไง
เฮ้ย พี่ถ้าเป็นฟอสซิลนี่ใช้อะไรขุดอะ
ฟอสซิลก็ใช้ที่ขุดเหล็กขุด
เอออ่าฟอสซิลจริงๆด้วยค่ะ
อ่า
เจอสองอันนะฮะฟอสซิลปริศนา
จริงอ่ะ
เจอเจอเจอใช่
โอ้โห ดีแฮะ โอเค
ก็ลงมาทางเดิมที่พี่ขุดไว้อะแหละมันเป็น dungeon ขยะขนาดใหญ่
โอ้ ขนาดใหญ่
อุ้ย
เดี๋ยวผมเก็บเอพิคอนก่อนครับ ซึ่งลืมไปว่าจะต้องใช้ อ่า สีเหลืองด้วย เออ ไม่ได้เก็บสีเหลืองไว้ ต้องใช้จำนวนจำนวนมากครับ
อืม
เดี๋ยวให้น้องกิฟหาแร่เหล็กไปก่อน
เจอฝัก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมตามไปครับ
เจอแต่อลูมิ เจอแต่อลูมิเนียม
เดี๋ยวผมตามไป เพราะว่าผมจะต้องไปเอา
เจอแต่อลูมิ
อ่า ลาวามา เอามาเผาครับ
เอาไว้ปะ
อืม
เจอแต่อลูมิเนียมมาตัวเธอ
โอ้เหรอ ของดีเลยนะ เอามา เอามาเยอะเนอะ
มียี่สิบสองยี่สิบสามก้อนละ
ของ โอ้โห อลูมิเนียมเป็นของหายากครับ ต้องลำบากออกเรือไป
หายากมากอะแบบหายากมากอะเดินไปแป๊บเจอแล้วอะ
ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งและน้ำมัน เออ แช่เย็นต้องเสียไฟ หุงต้องใช้แก๊สเท่านั้น
โอ้เจอเจอนี่อีกแล้วค่ะเจอฟอสซิลอีกสองอันเนี่ย
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พี่ไม่เคยเห็นเลย
อู้เยอะมากพี่เยอะมากเยอะมากเยอะมากอุ้ยกี่อันอะอย่าได้ ลวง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 
ฟอสซิลมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวพี่ครับลงไปส่องแป๊บ
เยอะมากเลย เยอะนะเนี่ยหนูหนูขุดแป๊บเดียวได้แล้วเนี่ย
ตรงไหนอะ
ลงมาชั้นล่างแล้วเดินมามั่วๆอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ด้านล่างที่มีบันไดด้วยด้วยด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปดูครับลงไปดูเฉยๆนะ
เป็นแบบเป็นของดีเลยนะเนี่ย
ตรงไหนวะ
งงหนูไม่รู้ว่าหนูเดินลงมาเรื่อยๆอ่ะเจอโห
ผมไม่เห็นเลย
ตอนนี้กี่อันวะโอ้พี่เจอเพียบ ปินปินปิน
ขนาดนั้นเลยทีเดียว
เอ้ยจริงๆอย่าบอกให้มีกี่อันแล้วนึง
มีฟอสซิลเยอะขนาดนั้นเร็ว
ใช่ใช่เยอะมาก
โอ้โห ผมจะหิวตายแล้วนะครับ
อันนี้หิวเหลือกี่ความหิวอ่ะถ้า
หืม
เจอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันแล้วค่ะ
ฟอสซิลนี่นะ
อืม
โอ้โห
แล้วขึ้นไงวะ
ตายขึ้น
เฮ้ยหาทางขึ้น
ตายขึ้นของตกนะบอกก่อน
ฮะ
ตายขึ้นของตกนะไม่จากนอกจาก
ไม่มันอย่างน้อยมันก็ก็ยังรู้ไงว่าเออว่ามันอยู่ชั้นล่างเนี่ยแหละมันก็ยังพอกลับได้เอ้ยพอลงมาได้เพราะว่าเซฟ
อ่า ขุดขุดดิ่งขุดดิ่งขุดดิ่ง
อ๋อเอาเจอแล้วเจอแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเดี๋ยวหนูขึ้นไปหา เดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องแล้วกันเนาะ
จ้าจ้า
เอาไว้กล่องไหนอะกล่องไอแอปพลิคอนไหมจะได้หาง่าย
กล่องนี้ก็แล้วกันกล่องเยอะๆเนี่ย
มาแล้วมาแล้วส่งให้พี่เลยดีกว่า
หืม
เดี๋ยวเหล็กหนูจะพังละ
คอยเหล็ก โอ้โหฟอสซิลปริศนาเพียบเลย
อืม
โอ้โอ้ เฮ้ยเป็นมีเยอะขนาดนี้เลยทีเดียวครับ
จริงๆถามจอย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตักลาวามาเผาครับ
แร่เหล็ก อ๋อไม่ใช่อลูมิเนียมพูดผิดอันนี้เป็นแร่เหล็กนี่หว่ายี่สิบสี่อันพูดผิด
อ่าว่าแล้วอลูมิเนียมมันหายากมากเลย
ไม่รู้ไม่รู้หนูมองสีไม่ถูกไงคือแบบอันนี้มันอันอันใหม่ไงหนูมองสีงงง I'm sorry
อะ อลูมิเนียมเป็นอะไรที่โอ้โหอยากโคตรอยากได้เลยครับ
ไม่ก็คือไอถ้าเกิดถ้าเกิดมันแบบอันเก่าใช่ป่ะมันจะสีมันคล้ายกันเลยหนูก็นึกว่าอลูมิเนียมสี
อ๋อเหรอ
มันสีสีออกน้ำตาลครีมครีมอะหนูก็นึกว่าอลูมิเนียม
โอเคครับ
ลืมดูชื่อ
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเช่นไร
แล้วพี่ ลงมายัง
อ่าลงไปตักลาวาแล้วจะเอาไปเผาข้างบนครับ
โอเค เดี๋ยวขอครับ
เมื่อกี้ มี cobblestone ไหมพี่เอาไปครับเอาไปครับเตาเผาไปซะหมดแล้วอะเดี๋ยวต้องทำสวิกด้วยนะ cobblestone เนี่ย โคตรสำคัญเลยพี่ใช้จนหมดจนเกลี้ยงเลยอะ
Copper Cobblestone พี่ก็อยู่ในกล่องพี่ไม่ใช่เหรอต้องหนึ่งหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่อง
อ๋อเหรอยังมีอีกเยอะใช่ไหม
อืม อืม
โอเค อ่ะมันอาจจะแหลกอยู่หน่อยนะครับผม part นี้เพราะว่ามีเอพิคอนเยอะนะ
ใช่
frame rate drop สุดๆไปเลยครับเหลือแค่สิบห้าครับ
ฟอสซิลหาง่ายเกินไป ไปคิวกินขาเลยตอนนี้แล้วนึง
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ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 อ่าเรียบร้อยครับ อ่า โอ้โห หินหยาบครับผม หินไม่สุภาพครับ เดี๋ยวเรามาครับ
เอา เอาไอ้นี่ไหมไม่ต้องแล้วดิมีลาวาแล้วใช่ป่ะไอ้ถ่านอะเอาไหมไม่เอา
เอามาทำไฟดิ
อ๋อโอเค
ใช่ เราจะต้องมีไฟด้วยครับผม
ในชีวิตจริงระหว่างถ่านหินกับถ่านไม้อันไหนมันดีกว่ากันอะเหมือนกัน
ต้องถ่านหินดิ
ทำไมอะ
หืม
ทำไมอะ
ถ่านหินมันสามารถเอาไป อ่า ถ่านหินถ้าเราเอาไปจุดแล้วนะ มันดับช้ามาก เออ มันให้ไฟเยอะมาก
อ๋อ
ส่วนถ่านไม้เนี่ย น้อง น้องกิฟก็ปิ้ง ปิ้งย่างอยู่เป็นประจำใช่ไหมล่ะ
ไม่เคยปิ้งไม่เคยกิน
อ้าวไม่ ไม่เห็นเตา เห็นเตาไฟไหม
ไม่เคย
เตาไฟอ่ะ เตาไฟอ่ะ น้องกิฟไม่เคยปิ้งเลยเหรอ
เตาไฟยัง
อะไรเลยเหรอ
ไม่เคยปิ้งไม่เคยปิ้ง
อ่า ส่วน อ่า เขาเรียกว่า อ่า เตา ไอ ไอถ่านเนี่ย เราจะใช้ใน อ่า ใน ในครัวเรือนนะผม ถ่านไม้นะ ใช้ในครัวเรือน ส่วนถ่านหินเนี่ย เขาเอาไว้ใช้ในโรงงานไฟฟ้านะครับผม
อ๋อ
เออโรงงานไฟฟ้าครับ
เอา
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ถ่านหินนะครับ
โอ้เจอเหล็กอีกแล้วค่ะ
อืมโรงงาน โรงงานไฟฟ้าในไทยครับผมใช้ถ่านหินกับน้ำมันเป็นส่วนใหญ่นะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนี่เขาใช้นิวเคลียร์ครับ
ฮะ
ซึ่ง อ่า นิวเคลียร์ ประเทศญี่ปุ่นเขาใช้นิวเคลียร์นะครับผม ซึ่ง อ่า ในประเทศไทยครับผม ถ้าสร้างในประเทศไทยมันจะแบบ อืม อันตรายนะครับ แต่ก็ต้องเสียงบในการซื้อในส่วนของถ่านหินเยอะ
อ๋อ
อ่า นี่ นี่ นี่เป็นความรู้ติดตัวไปนะครับผม
ติดตัวไปอย่าสักพักสักหนึ่งชั่วโมงก็ลืม
อ่า
พี่ก็รู้หนูสมองปลาทองอุ้ยเจอฟอสซิลอีกแล้วสามอันเนี่ย
โอ้ ยอดไปเลยครับ ผมขอเผา ขอแอปเปิลคอนก่อนแล้วกันครับ
เฮ้ยฟอสซิลเยอะไปปะ ปกติมันไม่หาง่าย
ปกติอยู่ใต้น้ำเนี่ย ที่ดำแทบตายกับน้องขวัญ
หรอ
ดำบุ๋ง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 
เฮ้ยไม่รู้ว่าเจออีกแล้ว เอ้ยเป็นปีกนกนี่น่าจะเป็น
อ่าครับ เออ แล้วกิ๊บจะมาวางระบบไฟไม่ใช่หรอ
เอ๊ะระบบไฟเหรอเดี๋ยวค่อยไปทำพี่หาดินด้วยกัน
ระบบไฟ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ พี่ก็ต้องเผาแอปเปิลคอนก่อนอ่ะ
นี่อะไรวะ เอาหินยา
อ่า ต้องเผาเยอะเลยอ่ะ
จ้า หินแกรนิต หินแกรนิต
ปลาปลาต้องเสียน้ำมัน
รู้สึกว่าเคยโดนเรื่องหินเยอะมากหินแกรนิตนี่อาจารย์ถามทีทีปวดหัวเลย
หินแกรนิตเกิดเกิดจากอะไร
เออนั่นน่ะดิในข้อสอบก็เขียนว่าหินอัคนีมาจากอะไรนู่นนี่แต่สอบผ่านก็ดีใจแล้วแล้วจากนั้นความรู้ที่ติดตัวมาหายไปแล้ว
หายหมดเลยใช่ไหม โอ้โห
หายไปเลย
เอาคืนเอาคืนอาจารย์หมดแล้วใช่ไหม
ใช่แบบเอออาจารย์ให้เกรดหนูคืนมาหนูก็ให้ความรู้คุณไป <laughs> อะไรประมาณนี้
โอ้โห เฮ้ยเป็นความรู้ครับผมหินแกรนิตเกิดจากอ่าถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะเกิดจากการแข็งตัวฉับพลันของลาวาครับ
คือหิน ใช่ใช่
อ่าแบบว่าเอาน้ำไปราดลาวาอย่างเงี้ยครับผม
ก็เคยมีคนทดลอง คิดว่าใจกล้ามากอ่ะคืออะไรว่าแม่งเอาเอา เอาไส้กรอกไปปิ้งที่ละที่ลาวา
อ่ะ โอ้สุดยอดเลย
แบบว่างนักใช่ปะ
เอ้ยไปเห็นฝฝรั่งมันยิ่งกว่านี้อีก
ก็ฝรั่งไงฝรั่งอ่ะ
เอาเอาเอาอะไรวะเอาที่เอาที่ตัก ที่ตักที่เป็นเป็นเหล็กอะไปตักลาวามา
อ๋ออันนั้นเห็นแล้วเห็นแล้วก็ก็เดียวกันไม่ใช่เหรอ
เออ เออน่าจะเป็นไอ้คนเดียวกันนั่นแหละเออ
คลิปเดียวกันคือแบบนั่งเฮลิคอปเตอร์มาลาวาเพื่อแบบมาตักลาวาแล้วอีกคนนึงก็ปิ้งไส้กรอกกินโคตรเฟี้ยว เป็นอะไรที่แบบสุดยอด
นะครับ
รู้สึกลงมาในถ้ำลึกนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาใช่ปะ ซอมบี้ปาน
ใช่
อู้เจอลาวาอีกแล้ว ถ้ามีลาวาต้องมีของดีเราเชื่ออย่างนี้ประจำนะฮะแต่ของดีก็คือถ้าเราทำชิปหายนะ
ใช่
ร่วง
ตาย
ตายแน่นอน
ตายแล้วของหายครับเช่นเพชร
เอ้ย
อ่าโอเคครับตักลาวากันต่อครับเยอะแยะเลย ลาวามีเยอะแยะ
อะไรอะ หินแอนดิไซต์หรอ หินอะไรวะ
เอ้ยที่โดนน้ำน้ำแล้วลาวานี่จะเป็นออฟ obsidian นะครับ มันมีหินอะไรที่มันเป็นพรุนๆน่ะ
เคยมีหินในนี่อยู่นะหินลอยน้ำอ่ะเคยเห็นปะ
เออนั่นแหละ อันนั้นอันนั้นไอหินที่มันลอยน้ำได้น่าจะเกิดจากกระโดน
เคย
โดนลาวาสะพันมันก็เออช่างมันเถอะ <laughs> คืออาจารย์หมดละ
ที่ redstone นี่ใช้หินขุดได้ไหม
อ่าไม่ได้นะ
อืม
redstone ต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไป
ขึ้นไปไหนอ่ะ
ฮะ
โอเคเจอทองอีกแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวแล้วอะไรเนี่ยมีดอกมีดอกไม้ใต้พื้น
ก็มันขึ้นงอกไม่ได้หรอก
เอ๊ะ
ก็เขาอยากงอกอ่ะ
อ๋อดอก ดอกแดนดีไลออนแล้วมีเพชรอยู่ตรงลาวาโอ้โหชีวิตดี
โอเคครับ
ๆชีวิตดี
ชีวิตดีดีครับ
ๆดีๆอ่ะดูดิเพชรอยู่ตรงลาวาจ่อหน้าเราเลยเนี่ยแม่ง
ดูดีเลย
ดีเกินไป ข้าว
บอกว่าดีเกินไป นะครับ <coughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สีเหลืองครับ ต้องใช้เยอะมากเลย ตรงนี้เปิดปลูกปลูกไว้เพิ่มก็ดีนะครับ
ก็อะไรที่ไม่ใช้เยอะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันดี
อ่า
เดี๋ยวสิแล้วเมื่อกี้เราขุดอะไรมามันไม่ใช่มัน
มันคืออะไร มันอยู่ใต้ดินหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าหนูใช้อันนี้แล้วมันงงอ่ะไม่รู้ว่าขุดอะไรได้เมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มัน คือมันเหมือนเพชรอะแต่มันไม่ใช่เพชรหรือว่ามันเป็นเพชรหรือว่าอะไร แต่มันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้วด้วย
จริงๆหายไปแล้ว
โอเคครับ
โอ้
อ่ะ เราเราเรียม <laughs> เตรียม เออ ไม่ใช่เรียม โอ้โห เรียมหรือทนแล้วนั่นนะผม ขวัญเรียม
แฮะ
โอเค
นานๆทีนี่
ตัดไม้ครับ
เราก็จะว่าไปพี่เฟรมเขาอยู่ที่ไหนเหรอ
สุโขทัย
ก็ถึงบอกว่าทำไมยังไม่กลับกรุงเทพ
ไม่รู้เขาเหมือนกันนะ พี่ไม่อาจจะรู้ของชีวิตของเขาได้
เออ
พอเรียมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญเรียม หวนคิดอีกแล้วขมขื่น ฝืนใจจุง
redstone เอาไว้ทำระบบอะไรไหม
เลสโตนเอาไว้คราฟของครับ เยอะแยะเลย
โอเค
เอา เอา เอามาก็ได้
เอามามาแล้วเอามาสี่สี่อันละ
โอเค ตรงนี้อาจจะแหลกๆกันหน่อยนะครับผม ต้อง อ่า ทนทนเอาครับ
จะเก็บดอกไม้มาทำไมวะเรา เริ่มไม่แน่ใจว่าอะไรคือหินอะไรเนี่ยมึน เอ่อตอน
มีหินหินใหม่เยอะมากใช่ไหม
อืมกินเยอะอยู่แต่หนูก็ไม่สนใจตรงนั้นหนูหมายถึงว่าหนูใช้ resource pack อันเนี้ย ชื่ออะไรวะ
อ๋อ ไปใช้ ไปใช้ซอฟต์แพดใช่ไหม
โป
มันก็เลยมึน
โปเกบ็อกโปเกบ็อกก็คือมันจะได้เข้ากับเอ่อ Pokemon ไงเอาโปเกบ็อกมาหนูก็
อ๋อ
งงหนูก็นึกว่าแบบเหล็กเป็นอลูมิเนียมเพราะสีมันเหมือนมากเลยอะเหมือนมากเลย
อ่า
ให้ตายเถอะซาร่า
ครับผม ซาร่าครับผม เป็น อ่า ยานะครับ
วัด
ที่ต้องควรใช้ให้ดีๆนะครับ อย่ากินติดต่อกันเกินเจ็ดวันครับ
ตบแม่ง
เป็นยาแก้ปวดนะครับผม
เกี่ยวปะ
เกี่ยวดิ ยาซาร่า
จ้ะ
โอเค ทำที่ขุดเหล็กอันนึง เดี๋ยวเราไปขุดเหล็กให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ตอนนี้เจอ redstone เยอะมากเลยค่ะ กองกว่าๆแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวพี่ลงมาแล้วอาจจะไม่เห็นก็ได้ลองไปไปเดินตรงที่หนูยังไม่ได้ปักไฟอ่ะถ้าปักไฟแปลว่าหนูไปแล้ว
อ่าโอเคโอเค
แต่มีอยู่ทางหนึ่งหนูปักไฟไว้ครึ่งทางเพราะยังไปไม่เสร็จเพราะว่าที่ขุด
อ่า ผมจำได้ว่าผมเผามันฝรั่งไว้นะอ่าตรงนี้ครับ เยอะแยะเลยครับ
อู้หลั่นละ
โอ้ความสุภาพว่า
อู้เจอทอง ทองมันเหมือนมีค่ามากเลยนะที่จริงในชีวิตจริงอ่ะทองมีค่ามากเลยแต่ว่า
ในไหมครับกากเลย
กากมากอะ
กากมากนะครับ
เร็วมันเร็วก็จริงนะแต่ว่าแบบของไร้คุณภาพมากเลยอะ
คือใช้ไปกี่ทีก็แตก แหกนะครับผมคือ
จริงฮะ
คือในในในชีวิตจริงนะมันก็ใช่อย่างเงี้ยแหกเหมือนกันครับไม่มีใครมาใช้ทำที่ขุดหรอกครับ เออแบบซื้อมาซื้อมาเพื่ออะไรเพื่อสะสมครับ
เออโซ
เออทองมันเป็นมันเป็นอ่าค่าเงินชนิดหนึ่งด้วยไง
ชิบหายแล้วมาสลึกเลยแล้วกลับยังไงอะ <laughs> ไม่กลับแล้ว โอ้มาสลึกเลยอะแล้วกลับไงอะ
โอ้ใต้ลาวานี่มีอ่า มีเหล็กด้วยครับ
ของเยอะนะ โอเคค่ะเจอเหล็กห้าสิบเอ็ดอันนะคะแล้วก็เจอ redstone อีกอันหนึ่ง้
โอ ทำบอลได้เป็นกองเลยนะ
ฮะ
ทำบอลได้เป็นกองเลยเหล็กแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดีมาก ถือว่าดีเนาะถือว่าเกิดเกิดเกิดในที่ดีอยู่อะ ใช่ปะ
อืม โอเคครับขุดเหล็กไป
ถ้าพี่ใครเจอมานะเว้ยจะใช้งานหนักๆเลย
<laughs>
อืม
แอบชอบเขาอยู่ดิ
พอเหอะพี่อย่า
เสียงเขาหล่อดิ
อะไร
พี่เคเซอร์เสียงหล่อจุงเบยกรี๊ด
คืออะไรวะอันนั้นถือว่าหลอนแล้วใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ่าอ่าพอแค่นั้นนะพอ
เออน้ำแตก
ฮะ
<laughs> อะไร
แค่เสียงหล่อยังน้ำแตกเลยเหรอ
ไม่ใช่